แปดนะผมชนะ สวย หกพันหนึ่ง ผู้เล่น ตามนี้ ตามนี้ท่าน ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมผมหน้ากากเสือหลอกสามนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ใน game BACARA สายฟ้าครับ ซึ่งเป็นอีก game นะที่ ค่อนข้างจะไวมาไวไปไวอย่างนะ เงินมาไวเงินก็ไปไวนะผมชาหวานนี้ นะผมยังไม่ได้ลงนะผมก็มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ ก็ในส่วนของด้านซ้ายนะผมก็เป็นเหมือนแบบว่า รวมยอดที่อ่าได้ได้ได้เป็นรางวัลนะฮะ พร้อมนะพร้อมนะลุยเลยดีกว่า พันสองห้าสิบไปที่ผู้เล่นแล้วก็สองห้าศูนย์ไปที่เจ้ามือครับผมจ้าวันนี้ ได้ลุ้นไหมฮะ คูณสองคูณห้าคูณแปด เฮ้ย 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 เรียบร้อยโดนแดกนะฮะจ้าว่าแล้ว โดนไปหนึ่งกลุ่ม ต่อมา ขอสองห้าศูนย์อีกรอบหนึ่ง เจ้ามือดีปะวะ ผู้เล่นตามเดิมดีกว่าเอาตามเดิมตามเดิม นะฮะทีนี้ลงไปเสมอด้วยคือ คูณสองคูณสามคูณสี่ครับผมโอ้สองสามสี่เลยเหรอ อืม ผู้เล่นเหอะลงผู้เล่นนะฮะ โอ้โหมาถึงก็บอดเลยเหรอ ปึ๊บ เฮ้ยแปด สวย ครับผมสองห้าศูนย์นะฮะ ได้อยู่ดูว่าได้อยู่นะ จัดไปอีกทีรอบนี้เจ้ามือไหม เจ้ามือไหมทุกคน ก็จะไปรออะไรแล้วก็จัดไปดีฮะ มาต่อครับผมรูดนะ จวบให้สวยๆหน่อยผู้สาว เฮ้ย คูณห้าเดียวเหรอ แกบ้าบ้า เออ เฮ้ยหนึ่งแต้ม เรียบร้อย อ๋อทุกคน เดือดเลยกูเดือดเลยกูเดือดเลยว่ะเดือดเลยว่ะเอามาเอาตามเดิมตามเดิมเลย เดือดเลยว่ะมา เดือดเลยว่ะกูเล่นไม่ลงละ นะฮะ หัวร้อนเลยหัวร้อนเลย คูณอะไรออกมา เฮ้ยรอบนี้เยอะอยู่ สี่ใบเลย มาถึงกตีไปที่เจ็ดนะผมฝั่งเจ้ามือไปตีไปที่สามยังตามอยู่นะผมยังตามอยู่ จังหวะนี้สามต่อเจ็ดเจ็ดต่อสามเฮ้ยแปดนะผมชนะ สวย บอกว่าหนึ่ง กูเล่น ตามนี้ ตามนี้ด้าน